คลิปนี้จะมาแบ่งปันการอุดด้วยเทียนนะคะ เทคนิคการใช้เทียน ให้เอาดอกสว่านหรือว่าปลายเข็มนะคะ ไปเทียบกับเทียนนะคะ ว่าเป็นเบอร์ที่จะอุดพอดีไหมใหญ่เกินไปไหมเล็กเกินไปไหม ให้เลือกไซส์ที่เท่ากับดอกสว่านแล้วก็ปอกเข็มนะคะ เวลาที่เราจะใช้เทียน เห็นเทียนมันมีไส้ใช่ไหมคะ ไส้เทียนเนี่ยให้นึกถึงตะเกียงน้ำมันโบราณ ที่คนโบราณเขาเอาขวดเนาะมาใส่น้ำมันปิดฝาแล้วก็ใส่สายสิญจน์ลงไป มันจะเกิดการเป็นการลักน้ำการใช้เทียนข้อควรระวังในการรั่วท็อปรูเข็มก็คือเทียนมีไส้ไส้มันทำหน้าที่เป็นการลักน้ำลักน้ำในต้นออกมาข้างนอก เท่ากับหน้าแผลจะเปียกจากการซึมน้ำออกมานะคะ วิธีการทำก็คือเทียนทำการหั่น แล้ววัดขนาดกับเข็มที่เราปักเข้าไป เราเจาะเข้าไปครึ่งดอกสว่านนะคะ ครึ่งดอกสว่าน รูมันก็คือครึ่งดอกสว่าน เอาเทียนไปวัดเลยนะคะ วัดกับปลายเข็มก็ได้ วัดกับดอกสว่านก็ได้ แล้วตัด เทียนหนึ่งแท่งตัดได้ประมาณ 3-4 ท่อนนะคะ ก่อนจะใช้อยากให้ทุกคน เก็บ ลนไฟให้เป็นหยดน้ำตา ให้หุ้มไส้เทียนตั้งนิ่งๆทิ้งไว้แป๊บหนึ่งนะคะ ให้น้ำตาเทียนหุ้มไส้เทียนแบบนี้ ป้องกันการเกิดการลักน้ำดึงน้ำในต้นออกมาข้างนอกลดการรั่วรูเข็มได้เยอะเลยนะคะ ถ้ามีเวลาว่าง หลังจากกินข้าวเย็นกินข้าวกลางวันก่อนจะเริ่มงาน นั่งลนไว้เป็นกระปุกเลยเตรียมไว้เป็นร้อยๆอันเลยก็ได้นะคะมันสะดวกดีในการใช้ แค่นี้ก็ไม่รั่วแล้วค่ะไส้เทียน จะเห็นว่าแคกลนไว้สองฝั่งเห็นไหมคะการลนสองฝั่ง ป้องกันตอนที่เราทำงานเรารีบเราร้อนเราเหนื่อยเราล้าถ้าเกิดว่าเราลนไว้ฝั่งเดียวเพื่อที่จะเสียบเข้าต้นกันน้ำมันโดนดึงออกใช่ไหมแต่ตอนที่เราไม่มีสติเนี่ยเราอาจจะเข้าผิดด้านก็ได้การเตรียมล่วงหน้าแล้วก็ลนไว้สองฝั่งแบบนี้ค่ะ ทำให้รอบคอบไว้ก่อนเนาะ มันจะได้ไม่เป็นรั่วรูเข็มแล้วก็เกิดปัญหาท็อปรูเข็มในอนาคต